สวัสดีจากตุรกีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พิมพ์ขอหนีเรื่องเศร้าๆนะคะ พาทุกคนมาพักผ่อนสมองนะคะ บนเขาบนป่าหน่อยนะคะ วันนี้พิมพ์จะไปบ้านนานะคะ เป็นบ้านสวนบ้านสวนผลไม้ แต่ ตอนนี้มันเป็นฤดูหนาว มันก็จะไม่มีใบไม่มีลูกแล้วแหละนะคะ มันก็จะสีเหลืองๆสีเหี่ยวๆไปกันหมดแล้วนะคะ แต่วันนี้จะไปทำบาร์บีคิวปิ้งย่างกันนะคะ แล้วก็คือแบบอยู่แต่ในบ้านน่าเบื่อน่าเบื่อเสาร์อาทิตย์ก็สามีพาออกมาพักผ่อนสมองบ้างนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศสองข้างทางที่หิมะก็ยังไม่ละลายนะคะ ขนาดแดดจัดขนาดนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไงไปเจอกันที่บ้านสวนจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พิมพ์พาทุกคนมาเที่ยวบ้านสวนนะคะ บ้านสวนของน้านะคะ ขับรถมาประมาณ ยี่สิบ กิโลเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำบาร์บีคิวกินกัน ท่ามกลางความหนาว ยังมีหิมะประปรายอยู่นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูช่วงบนเขา แต่ว่าช่วงล่างๆก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ บรรยากาศช่วงหน้าหนาวจะเป็นอย่างนี้ทุกคน ต้นไม้ใบไม้เขียวๆจะไม่มีแล้วนะคะ เขาก็จะฟื้นอีกทีก็ช่วงหน้าร้อนนะคะ มีน้ำตกด้วย <laughs> วันนี้ออกจากบรรยากาศเศร้าๆนะคะ จากเรื่องข่าวแผ่นดินไหวเนาะ พามาชมบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนอกกันนะคะ ทุกคนค่ะ
อันนี้เป็นบ้านพักของอีกคนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ เขาเพิ่งมาสร้างใหม่ พิมพ์จะพาไปดู เพราะว่า พิมพ์ว่า ดีไซน์มันคล้ายๆบ้านของคนไทยนะทุกคน บ้านไม้สองชั้นเตี้ยๆแบบนี้นะ เออ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าหนาวใบไม้ก็จะแห้งเหี่ยวโรยอย่างนี้ ไม่มีใบเขียวเลยนะทุกคนนะคะ จะอยู่ได้ก็แค่พวกต้นคริสต์มาสต้นอะไรพวกนั้นอาจจะอยู่ทนได้ทุกฤดูกาลนะคะ บรรยากาศก็จะแห้งๆเหี่ยวๆประมาณนี้ แล้วอากาศคือหนาวมาก ตรงนี้ที่พิมพ์อยู่นี่คือหนึ่งองศานะคะ ทุกคนกลางวันนะคะ ก็คือยังหนาวคือ ใส่กันมิดนะ พิมพ์นะคุมกันมิดเลยนะ ตัดเข้ามาในบ้านนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็คือจะเป็นเตาถ่านเตาฟืน ซึ่งทำให้ให้ให้ความอุ่นกันในบ้านนะนะคะ ก็คือ มันเป็นบ้านสวนนะคะ ไฟฟ้ามันยังเข้าเข้าเข้าถึงแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยัง ไม่ได้มีทุกจุด ไม่ได้มีเครื่องทำฮีเตอร์ ก็ต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะนะคะ ต่อมาเราก็จะทำบาร์บีคิวกันนะคะ วันนี้นะเขาก็กำลังตัดฟืน ตัดฟืนเก็บไว้นะคะ เพราะไม้อันนี้มันยังเป็นไม้ดิบอยู่นะคะ ก็คือเอามาไว้ผ่า ไว้ผ่าทำเป็นเป็นฟืนในเตาผิงนะคะ อันนี้พ่อปู่ก็เข้ามาช่วยจับนะคะ ทุกคนค่ะ แต่น้องซีเจเขาไม่ชอบเสียงไอ้เครื่องนี้เขากลัวนะคะ ก็พาออกมานอกบ้านกลัว
Yapıyor bak.
แต่ ก็อยากออกมา
Vuu yap.
กลัวเหรอลูกอาเฟนมา
นอกบ้านแต่ก็กลัวเสียง นะคะไปฟังเสียงเขานะ
Vuu yapıyor bak. Ne yapıyor makine? Vuu yapıyor.
<laughs>
Ağacı kesiyor oğlum. Bak. Bak vuu.
ส่วนน้ำแข็งก็ยังมีเกาะตามพื้นให้เห็นนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้สามีพิมพ์ก็เริ่มกำลังเริ่มจะก่อไฟนะคะ ก่อสามคนก็ยังไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หิมะมันลงนะคะ พอมันลงแล้วมันก็เป็นน้ำแข็ง พอเป็นน้ำแข็งละลายมันก็เป็นน้ำ มันก็ไปจับอยู่ในกองฟืนกองกองไม้มันก็เกิดความชื้น มันก็เลยไม่สำเร็จสักทีหนึ่งนะคะ กว่าจะติดเตาก็ใช้เวลานานเลยทีเดียว อันนี้พิมก็มาช่วยสามีจับนิดๆหน่อยๆคิดถึงอดีตตอนสมัยอยู่บ้านเนาะ เลิกโรงเรียนมาแล้วมาก่อไฟช่วยพ่อแม่พิมก็ชอบทำแต่จริงๆงานนี้ไม่เป็นงานของผู้ชายนะคะ งานก่อพวกก่อไฟทำบาร์บีคิวเนี่ยผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนั่งรอกินอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นฟืนที่ผ่าไว้ก็ยังมีน้ำขงน้ำแข็งอยู่เห็นไหมทุกคนมันเลยติดไฟยาก เพราะว่าเราจะเอาไฟตัวเนี้ยไปทำเป็นถ่านย่างบาร์บีคิวนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราพิมจะพามาดูไก่กันนะคะ ไก่วันนี้มีทั้งหมดห้าตัวนี่เนาะๆเลย กินกันหกคนหกคนห้าตัวนี้ถามจริงกินกันหมดไหมก็คือคงจะเหลือบาน เวลามามาบ้านบ้านไร่บ้านสวนนะเขาก็จะทำรับแบบนี้ตลอดเลยนะคะทุกคนนะพิมพ์ก็อะอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนะมาผ่าฟงผ่าฟืนนะไว้ทำไว้ทำเชื้อ ในเตาผิงนะคะทุกคนสามีพิมพ์แกก็ไม่อยู่นิ่งนะแกก็ทำของแกไปเรื่อยๆนะไม่อยู่ไม่สุขสอนเมียทำโน่นนี่นั่นพิมพ์ก็ไม่อยากนั่งอยู่เฉยๆนะคะ
เออ
พิมพ์ก็เบื่อเบื่อเซ็งๆก็ออกมาช่วยทำนะคะนี่เป็นฟืนฟืนที่ผ่าไว้สำหรับเอาเข้าเตาผิงในบ้านนะคะบ้านสวนก็จะประมาณนี้ค่ะไม่ได้อะไรมากมายแค่เอามาพักผ่อนหย่อนใจปลูกผักผลไม้นะคะทุกคน จากนั้นนะคะนาแกก็เบรกนะคะเอากาแฟตุรกีมาส่งพิมพ์ก็นั่งจิบกันกลางป่ากลางไร่เลยนะทุกคนได้บรรยากาศดีมากนะคะกินคู่กับช็อกโกแลตแล้วก็น้ำล้างปากอีกทีหนึ่งเพราะมันเป็นกาแฟดำมันจะค่อนข้างขมนิดนึงนะคะทุกคน หิมะบนหลังคาก็ยังมีเหลือให้เห็นอยู่นะคะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มละลายเป็นน้ำแล้วนะคะฟังเสียงเขานะ ส่วนสามีพิมพ์ก็ติดเตาได้แล้วนะคะทุกคนเห็นไหมฟืนมันเปียกมันก็เลยค่อนข้างติดช้านะคะ ก็ตามบรรยากาศนะคะบรรยากาศก็มีทานน้ำเล็กๆอันนี้เป็น
Su var mı?
ฟืนที่ผ่าตะกี้ก็มาโยนลงไปนะคะ
Erol yaprak atma gülüm ya. Hani odunu alevlendirsin.
ตอนนี้ฟืนมันเริ่มได้ที่เป็นถ่านให้เราแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายจากถ่านตัวนี้ไปใส่เตาย่างบาร์บีคิวนะทุกคนส่วนไก่วันนี้ก็ห้าโลนะเขา เฉือนเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะย่างบาร์บีคิวกันนะคะ ทุกคนจะไก่ย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวรอนาเป็นคนเป็นพ่อครัวนะคะ วันนี้ ใช่ไหมครับดิ ใช่ไหมครับงอแงอยากจะออกไปเล่นข้างนอกมันหนาวมันเล่นบ่อยนานไม่ได้นะลูก บักอับลาบัก อับลาเอเลบัก บัก
ตอนนี้น้าสาวก็ก็ย้ายถ่านจากเตาใหญ่นะคะมาใส่เตาเล็กบาร์บีคิวนะคะ แม่ย่าพิมพ์ก็ช่วยนั่งพัดอยู่นี่แล้วนะคะทุกคน นะคะช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ไก่ไหมกิน chicken ไหมครับ อืม
Chicken.
กิน chicken กินกี่ชิ้น Kaç tane you eat
Bir.
กินเบียร์เบียร์อันเดียวเองเหรอลูกอืม
Bir.
Iki
Üç.
Üç กินสามอันเหรอครับลูก อืม
Hava.
กินสามอันถวยเลย กินสามอัน
Tavşan.
ส่วนไก่นะคะเขาก็แล่ออกมาเป็นตัวแล่เสร็จปั๊บเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะทุกคนก็มีแค่เกลือซิดซิดใส่ซ้ำนั่นแล้วก็พี่น้องแล้วก็ไปย่างโอ้ยจักมันจิแสบมองใดนะคะพิมมี่ก็พัดใหญ่เลยฟืนไม่ค่อยดีถ่านไม่ค่อยดีนะคะทุกคนพัดเสร็จกว่าจะได้กินมือนี่คือล้าเลยนะ ไก่ย่างนะทุกคนถ้ามีส้มตำก็คงจะดีเดี๋ยวพิมจะให้ดูหน้าตาไก่ออกมาเป็นยังไงนะคะเออถึงจะใส่แค่เกลือหน้าตาออกมาก็สวยนะคุณอะไรอย่างนี้คะถัดเข้ามาในบ้านนะคะก็มาดูหม้อชาเรานะคะอันนี้คือไก่ในหม้อที่เราย่างเสร็จแล้วเราก็เอามาตั้งไว้บนเตาผิงให้มันเกิดความร้อนอยู่ตลอดนะคะจะได้กินอร่อยๆผู้ชายเขากำลังอยู่ในสวนกันเดี๋ยวกลับมาจะได้กินแบบอุ่นๆกันนะคะทุกคนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกินกันแล้วนะคะตัดภาพไปกินตอนกินเลยนะคะยังไง ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะให้จะให้ดูคลิปตอนนั่งย่างไก่นะคะนั่งย่างไปควันก็ออกปากไปอ่ะเป่าโชว์ซะเลยนะคะทุกคนค่ะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
Willst du Camping?